สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้จะพามาดูงานปักผังนะครับ เป็นงานปักผังอาคารบ้านพักอาศัย1ชั้นนะครับ ทีนี้ทีมงานเราก็จะปักผังแล้วนะครับโรยปูนขาวฐานรากแล้วพรุ่งนี้รถแมคโครเล็กก็จะเข้ามาขุดฐานรากนะครับ เพื่อที่จะทำการทำ footing ระดับต่อไปนะครับ เพื่อเราจะทำการยกเสาเอกเสาโทวันที่ 19 กรกฎาคมนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมบรรยากาศและเทคนิคดีๆ ในงานก่อสร้างในการปักผังครับ ตอนนี้ทีมงานก็ปักผังเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราห่างออกจากผนังนะครับ 2 เมตร ที่เราหาฉากกันนะครับ
อีก อีก อีกพอกันพอกัน จะได้ไปไกล โอเคโอเคปะ
ได้ปะ
ไปเขานิดนึงได้ปะ
เอาเส้นทางเข้าเป็นหลัก
นิดเดียว
เป็นเกณฑ์ก่อน
พอพอพอกันพอกัน
เส้นของเราเป็นเกณฑ์ก่อนนะ
จับมุมมันก็อยู่ได้
หลังจากที่เรา ได้หาฉากเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาตีหมุดตรงนี้นะครับ เป็นหมุดหลักเลยนะครับสองเส้นนี้เส้นนี้ กับเส้นนู้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมา วัดขนาดอาคารนะครับ วัดขนาดอาคาร ตัวเฉลียงของเราจะอยู่ที่1.50 เมตรนะครับ นี่ เฉลียงเราจะอยู่ที่1.50 เมตรนะครับ ตัวนี้1.50 เมตร ก็จะออกจากหมุดนี้ออกไป1.50 เมตร มาวัดดู1.50 เมตร
ว่าแต่ไม่เอาเลย โอ้ตายกับกูเลย
1.50 เมตรแล้วก็ช่างพิลงก็ตอกไปเลย
โอ้ยจริงเลย
ต่อไป3 เมตร พอเราวัดมาแล้วนะครับทั้งสองห้อง3 เมตรนะครับตัวสุดท้ายเราจะอยู่ที่2.50 เมตรนะครับ ขาดเคลื่อนกันเซนหนึ่ง เราก็เอาเส้นใหม่เลยนะครับ เส้นใหม่เลย ที่เป็นตัว2.50 เมตรคือกันครับท่านนี่ วัดทั้งพุ่นครับบัดนี้วัดจากมุดพุ่นมากเพื่อน เราก็มาวัด ด้านนี้อีกนะครับ สุดท้ายครับ2.50 เมตร จะ ถึงกับหมุด ตัวเดิมที่เราปักไว้หรือเปล่านะครับ
ตัวนี้ซ้ำกันอยู่
นิดนึง ทางนู้นจะ เอียงออกอยู่วันเซนหนึ่ง ก็จะโยงเส้นนะครับทีนี้ โยงเส้นเราปักตรงนี้แล้ว3 เมตร ห้อง3 เมตรแล้วก็3 เมตรนะครับ
ไปพูดข้างใน
ก็จะเหลือเสา นะครับวัดจากหมุดตรงกลางออกมา1.80 เมตรก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ อันนี้เข้าวัดแล้วไปเข้าวัดจากมุดกลางออกมาอีก1.80 เมตรเพื่อที่จะขึ้นเชือกไปด้านหลัง ตอนนี้ที่มันก็กำลัง
ตีกล้องให้คุณขาวบอก
ตีกล้องยังดีครับ ตีกล้องห้อยบนขาวยังดีหลาย ตีกล้องเมตร20กับตัวเม็ดหนึ่ง ตัวเม็ดหนึ่งจะมี3ต้น ตัวเมตร20จะมีอยู่12ต้น ถ้าเขาตี แกงดีครับ มันจะได้ฉาก ก็เริ่มปักผังนะครับ ปักผังเสร็จก็เริ่ม ทิ้งดิ่ง หาลายหมุดศูนย์กลางนะครับ หมุดศูนย์กลางของฐานรากของเรานะครับ อากาศร้อนจริงๆครับวันนี้สุดยอดอีดี ร้อนมากๆเลยนะครับ พอทำบล็อกเสร็จนะครับก็เอามาวางแล้วก็ใช้ปูนขาวนะครับ ในการโรยนะครับ โรยเพื่อที่จะ ให้ได้เป็นแบบนะครับ เป็นแบบในการขุดฐานรากนะครับ
ยัง ของไปก็ข่อยไม่ถึงเลย
เราทำแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ ได้ขุดหลุมฐานราก ที่มีขนาดตรงตามแบบนะครับ จนได้ฉากกันนะครับ ฐานราก มี15ต้นนะครับสำหรับเสาบ้านของเรานะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องในการติดตาม ผลงานของผมและทีมงานด้วยนะครับแล้วติดตามทางช่องโปรไฟล์ของเราเองนี่แหละครับ ก็จะได้รับชม คลิปดีๆจากผมนะครับ นี่ก็จะเหลือลายสุดท้ายนะครับเรือลายนี้นะครับ1 2 3 4 5หรือ5ต้นนะครับ ร้อนมากครับ นี่ดูทีมงานนะครับ ดีมีร่มอยู่นะครับ นี่ก็เป็นงาน ปักผังวางแนวนะครับ กำลังโรยปูนขาวกัน พอโรยปูนขาวเสร็จนะครับก็จะ ทำการ รื้อเชือกนะครับ <coughs>
โอ้ยเราฝนตกมาหมดแล้ว
มาตกดอกฝน
ตายหมดแล้วแม่เขานั่นน่ะหมดสภาพ
แจ้งมากเลย
แปดสองหนมันเคยแรงเนาะ แรงเป็นเดือน
แดดไม่มี ก้อนเมฆเลยบนฟ้า ฐานรากเรา เมตร20คูณเมตร20นะครับ หมุด ก็จะเอาหมุดออกนะครับหรือเชือกนะครับเพื่อที่จะให้แมคโครเล็ก ได้ทำงานนะครับพรุ่งนี้นะครับ นี่สองลายนี้เสร็จแล้วนะครับ จะต้นสุดท้ายแล้วครับ นี่ เชือก ต้นสุดท้ายครับในการปักผัง ในการโรยปูนขาวนะครับ นี่ ภาพมุมสูงนะครับ ก็เสร็จสิ้นการปักผังวันนี้นะครับ เราก็จะเข้าไปฉาบปูนอีกหนึ่งหลังก่อนนะครับพรุ่งนี้แมคโครเล็กมาเราค่อยจะมาดูกับ ทีมงานแมคโครอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องครับที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ก็เป็นงานปักผังวางแนวนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องติดตาม ดูผลงานของผมได้ทางช่องของเราเลยนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านพักอาศัยหนึ่งชั้นนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องรับแขกนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดูทีมงานทำงานก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังโรยปูนขาวนะครับสำหรับฐานรากของเรานะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ